แล้วลายเซ็นเป็นไงครับอาจารย์เอก
ก็ลายเซ็นนี้ค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะครับ จริงๆใบหน้าเขาเป็นธาตุดินแต่ลายเซ็นเนี่ยเป็นธาตุน้ำตัวอย่างลายเซ็นที่เราได้มาเนี่ยจริงๆหาค่อนข้างยากมากเลย
ครับ
เวลาเขาเซ็นเนี่ยในตำแหน่งตัวตนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่น ก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ค่อนข้างจะ เอาตัวเองเป็นใหญ่คุมลูกน้องอยู่ได้ดีเลย เพราะว่าในตำแหน่งตัวตนเนี่ยอยู่บนในตำแหน่งอยู่เหนือลูกน้องเลยนะครับก็จะส่งผลทำให้บริวารรอบข้างทำงานก็จะค่อนข้างจะเครียดนิดนึง
อืม อืม
เพราะเขามีคนตั้งใจทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็พอเป็นลายเซ็นธาตุน้ำก็บ่งบอกถึงเรื่องคำพูด วาทศิลป์ในการเจรจาในการไปดิวในการปิดดิว
เวลาไป pitching เนี่ยคือ
ใช่ใช่
สามารถเอาเงินออกจากกระเป๋าเจ้าสัวได้
ใช่ใช่แล้วก็ในตำแหน่งนามสกุลเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงเรื่องทรัพย์สินเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่และชัดเจนมาก
อ่า ครับ
โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นฟอร์มลายเซ็นที่ค่อนข้างดี แต่ว่ามีจุดที่มันจะส่งผลเสียเกี่ยวเรื่องสุขภาพ เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องหลังแกนกลางลำตัวนะครับไม่ข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยตรงนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพ
ครับ
อย่างอื่นโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีเป็นฟอร์มลายเซ็นที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากเลย